คุณไวยพจน์เพชรสุพรรณค่ะร่วมร้องเพลงฟ้าร้องไห้นะคะแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมเผยว่าอยากให้คนไทยรักกันตามคำสอนของพ่อหลวงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเหล่าศิลปินลูกทุ่งไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะร่วมกันขับร้องและถ่ายทำ Music Video เพลงฟ้าร้องไห้ที่ประพันธ์คำร้องและทำนองเพลงขึ้นมาใหม่จากศิลปินแห่งชาตินะคะอาจารย์ชลธีธารทองเพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยหนึ่งในนั้นนะคะก็มีนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะที่มาถ่ายทอดความรู้ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านเสียงเพลงอีกครั้งค่ะซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยว่าตนรู้สึกเสียใจมากเช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศที่ต้องเสียเสาหลักไปแต่ยังอยากให้ทุกคนน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงที่ให้คนไทยทุกคนรักกันเอาไว้นะคะเพื่อนำไปสู่ความสามัคคีและความปรองดองของประเทศชาติมาใช้เป็นเครื่องเตือนใจนอกจากนี้นะคะคุณไวยพจน์ยังได้เล่าประสบการณ์ที่มีโอกาสได้รับเสด็จพระองค์ท่านตั้งแต่ยังเด็กๆค่ะจนมาเป็นศิลปินและได้เข้าเฝ้าอีกครั้งพร้อมเพื่อนศิลปินมากมายซึ่งถือว่าเป็นความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมค่ะ
โอ้วันนี้มาเยอะเลยมารวมตัวกันมา ร้องเพลงถวายเป็นพระราชกุศล ส่งพระดวงวิญญาณขาดพ่อเหมือนเรือท่อหัก เราจงรักสามัคคีกันไว้ ทำตามคำสอนของพ่อ ชาติไทยก็เดินต่อไปได้เคยรับเสด็จตั้งแต่เป็นเป็นเด็กรุ่นๆอยู่บ้านพ่อเห็นชัดๆเลยเพราะพ่อเป็นเด็กพ่อยืนพนมมือไหว้แล้วพ่อก็มอง มองที่ประตู ประตูรถแล้วท่านก็โบกมือเงี้ย ชื่นใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่นใจ
เป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่รวบรวมศิลปินลูกทุ่งไว้มากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะคะแล้วเนื้อหาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของความสามัคคีและก็ความรวมใจของคนไทยทั้งชาติเลยค่ะ
อืมครับ